สวัสดีครับ ผมคอปเตอร์จาก S9 ศาลายานะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ S9 สาขาศาลายานะครับผม วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของน้ำมันเครื่องโดยเฉพาะเลย ว่าน้ำมันเครื่องตัวไหนเหมาะกับรถอะไรบ้าง เครื่องอะไรบ้าง วิธีดูเบอร์น้ำมันเครื่องนะครับผมเกรดของน้ำมันเครื่องว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ครับก็มาเรื่องของเบอร์ความหนืดของน้ำมันเครื่องนะครับผม สังเกตว่าตัวของ ด้านหน้าของแกลลอนน้ำมันเครื่องเนี่ยเขาจะมีตัวระบุค่าความหนืดของน้ำมันเครื่องอยู่ ซึ่งตัวเลขด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นตัวเลขของค่าความหนืดตอนเครื่องเย็นนะครับผมหรือตอนก่อนจะสตาร์ทเครื่องนะครับว่าความหนืดของน้ำมันตัวเนี้ยตอนที่ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องเนี่ยมันหนืดเท่าไหร่ และตอนที่เครื่องตอนเราสตาร์ทเครื่องเนี่ยตอนที่เครื่องเขาดูดน้ำมันเครื่องเข้าไปใช้งานเนี่ยมันหนืดเท่าไหร่นะครับและต่อมาคือด้านหลังนะครับด้านหลังของ W ด้านหลังของ W เนี่ยคือค่าความหนืดตอนอุณหภูมิเครื่องร้อนนะครับผมส่วน แต่ละเบอร์เนี่ยก็อย่างยกตัวอย่างเช่นตัวเนี้ยเขาจะเป็นเบอร์สามสิบนะครับผมมันจะมีตั้งแต่เบอร์ยี่สิบเบอร์สามสิบเบอร์สี่สิบเบอร์ห้าสิบหรือไปถึงเบอร์หกสิบเลยก็มีนะครับผมส่วนแต่ละเบอร์เนี่ยเขาก็จะเลือกใช้ในเครื่องยนต์ที่แตกต่างกันไปและการขับขี่ที่แตกต่างกันไปนะครับผมยกตัวอย่างเช่น Jazz จี เค นะครับผมเจ้าเดิม Jazz จี เค เนี่ยตอนแรกๆออกศูนย์ป้ายแดงมาเขาจะใช้เป็นเบอร์ ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ นะครับผมซึ่งรถประกอบใหม่เขาจะใช้เบอร์ค่าความหนืดที่น้อยนะครับหลังจากผ่านการใช้งานไปแล้วหลัง หนึ่งแสน โลควรจะขยับไปเป็นเบอร์ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับผมอย่าง Civic หนึ่งจุดแปด ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ดี หรือ เอฟ บี Boy ก็ตามนะครับผมตอนแรกๆก่อนแสนโลก็จะใช้เป็นเบอร์ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ต่อมาขยับเป็นตัวของ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ หรือ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ เพื่อให้ค่าความหนืดเนี่ยเข้ากับเครื่องยนต์ได้ดีนะครับผมลื่นไปก็ไม่ดีหนืดไปก็ไม่วิ่งนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นเรื่องของเกรดของน้ำมันเครื่องนะครับเกรดของน้ำมันเครื่องหลักๆส่วนใหญ่เลยก็จะแยกกันเป็นสองประเภทนะครับ ก็คือตัว Semi Synthetic นะครับผมและก็ Fully Synthetic นะครับผม ในส่วนของหน้าแกลลอนเนี่ยเขาจะมีระบุไว้นะครับผมว่าจะเป็นในส่วนของ Semi Synthetic หรือ Fully Synthetic นะครับ และ กรุ๊ปของน้ำมันเครื่องต่อมาเนี่ยที่เราเห็นประเภทใหญ่ๆของน้ำมันเครื่องไปแล้วก็คือ semi synthetic และ fully synthetic semi synthetic เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม ตัวก็คือกรุ๊ปแรกเนี่ยเขาจะเป็น base oil คือน้ำมันทั่วไปได้จากการกลั่นของน้ำมันดิบนะครับผมเป็นน้ำมันทั่วไปเลยไม่ได้ใช้ในตามรถยนต์นะครับส่วนกรุ๊ปที่สองเนี่ยเขาจะเป็นตัวน้ำมันที่ได้มาจาก base oil นี่แหละการทำการนำอะไรทำให้ใช้กับรถยนต์ได้แล้วนะครับผมแต่ในเรื่องของการหล่อลื่นและการทนความร้อนจะได้ในระดับหนึ่งก็คือเป็นน้ำมันเครื่อง semi ธรรมดาทั่วไปเลยนะครับส่วนต่อมากรุ๊ปที่สามกรุ๊ปที่สามเนี่ยเขาจะเป็นตัว synthetic และการระบายความร้อนการหล่อลื่นจะทำหน้าที่ได้ดีกว่าตัวกรุ๊ปสองนะครับผมประเภทที่สองกรุ๊ปที่สี่นะครับผมเขาจะเป็นตัว fully synthetic ทำหน้าที่ทนความร้อนได้ดีกว่าหล่อลื่นได้ดีกว่าตัวกรุ๊ปที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกรุ๊ปที่สองหรือกรุ๊ปที่สามที่ใช้กับในรถยนต์นะครับผมส่วนใหญ่เขาจะเป็นตัวพวก พี เอ โอ นะครับผมและต่อมากรุ๊ปที่ห้ากรุ๊ป top สุดของกลุ่มน้ำมันเครื่องนะครับผมส่วนใหญ่เขาจะเป็นตัวเอสเทอร์นะครับผมจะหล่อลื่นและทนความร้อนได้ดีมากๆเลยในเรื่องของ
Okay.
performance เนี่ยเขาจะทำหน้าที่ได้ดีกว่าตัวกรุ๊ปที่ผ่านมาเยอะเลยนะครับผมเป็นตัวขั้นสุดแล้วนะครับ ต่อไปหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า S9 สาขาศาลายาเนี่ยมีน้ำมันเครื่องตัวไหนจำหน่ายบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ครับต่อมาน้ำมันเครื่องที่เรามีจำหน่ายนะครับผมก็จะมีหลักๆเลยจะมีสี่แบรนด์นะครับผมก็คือตัว Motul นะครับ Idemitsu HKS และ Moty's นะครับผมที่ถูกใจใครๆหลายๆคนนะครับสี่แบรนด์ชั้นนำนี้ เริ่มมันตัวแรกเลยตัวแรกก็คือตัว Motul นะครับผมสำหรับรถเบนซินรถเก๋งหรือเครื่องยนต์เบนซินก็แล้วแต่ ตัวนี้เขาจะเป็นตัว Fully Synthetic Motul H-Tech ร้อย Plus นะครับผมเขาจะมีตั้งแต่เบอร์ ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ หรือจะเป็นตัว สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับผมตัวนี้ สี่ ลิตรอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับครับแล้วก็ส่วนของ Motul รุ่น Semi Synthetic นะครับผมก็จะมีตัว Multi Power Plus ตัวนี้จะสำหรับรถเบนซินรถเก๋งนะครับผม สี่ ลิตรก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผมต่อมา Multi Power D Turbo สำหรับรถดีเซลไม่ว่าจะเป็นตัว D-Max Vigo Revo Fortuner ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ เอส ยู วี เขาจะเป็นตัว Semi Synthetic หก ลิตรอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผม ต่อมา Idemitsu แบรนด์ญี่ปุ่น ที่หลายคนบอกว่านึกว่าโลโก้ยาสระผม <laughs> ก็เขาจะเป็นตัว semi สี่ ลิตรอยู่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมและ semi รุ่นต่อมาก็คือตัวดีเซลนะครับผมดีเซลตัวนี้ก็คือเป็นจะเป็น หก ลิตรบวก หนึ่ง ลิตรเขาจะแถมตัว หนึ่ง ลิตรมาด้วยนะครับผมก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ทางด้านนี้ HKS แบรนด์ที่หลายๆคนรู้จักเป็นอย่างดีและ HKS เขาผลิตตัวน้ำมันเครื่องสูตรใหม่เข้ามา เขาจะเรียกว่า Super Premium เอส พี นะครับผม Super Premium เอส พี เนี่ยจะมีทั้งตัวเบนซินและดีเซลเช่นเดียวกัน เบนซิน จะมีทั้งศูนย์ ยี่สิบ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ สี่ลิตรจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม ด้านบนนี้ก็จะเป็นตัว HKS นะครับผมเขาจะมา เจ็ด ลิตรเหมือนกันนะครับ มันจะมี หก ลิตรและ หนึ่ง ลิตร ราคาตัวนี้จะเป็น Fully Synthetic นะครับผม ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ด้านนี้ Moty's ถูกใจวัยรุ่นหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นสาย H ก็ตามก็ดีนะครับ ก็จะเป็นตัว Moty's เอ็ม หนึ่งร้อย นะครับผม Moty's เอ็ม หนึ่งร้อย เนี่ยเขาจะเป็น Fully Synthetic นะครับ สี่ ลิตรอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ รุ่นด้านบน ก็จะเป็นตัว Moty's เอ็ม หนึ่งร้อยสิบ เหมาะสำหรับรถ ที่ใช้รอบสูง แรงม้าเยอะนะครับผม หรือผู้ขับขี่ที่ชอบซิ่งสปอร์ตจ๋าหรือขับ redline บ่อยๆนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้ สี่ ลิตรอยู่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม และต่อมาไม่ว่าจะเป็น เราดูในเรื่องของ สี่ ลิตรไปละ หนึ่ง ลิตรก็จะมีทั้ง Moty's ทั้ง HKS และทั้ง Motul ด้านล่างนะครับผม จะเป็นพวกน้ำมันเบรก coolant น้ำยาหม้อน้ำทางเราก็มีจำหน่ายนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ท่านผู้ชมได้ความรู้กันไปไม่มากก็น้อยนะครับผม และผมคอปเตอร์ S9 สารยาต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ถ้าไม่อยากพลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ S9 ด้วยนะครับ หรือถ้าอยากชมคลิปอื่นๆ สามารถกดที่แบนเนอร์ด้านขวาของจอได้เลยครับ ขอบคุณครับ